สวัสดียามเช้าวันเสาร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุด แวะมาพักผ่อนเขาแหลมหญ้านะ บรรยากาศ ช่วงนี้อากาศเย็นดีมากฮะ เย็นสบาย น่ามานอนเต็นท์นะ เราก็เลย มาสูด เอาบรรยากาศเย็นๆบนเขาแหลมหญ้าท่านหน่อยริมทะเลนะครับ อากาศเย็น ชมน้ำทะเลสวยๆนะครับ เดี๋ยวคอยดูว่าข้างใน บรรยากาศผู้คน จะมีเยอะหรือเปล่า โอเคครับ เส้นทางศึกษาธรรมชาติคนค้นป่านะครับ เราจะ ขึ้นไปข้างบนดู ครับ ตรงนี้จะมีป้ายบอก จุดชมพระอาทิตย์ตก เส้นทางศึกษาธรรมชาติ จุดชมวิวเนี่ย เดินขึ้นไป อ๋อ เดินขึ้นมาแล้วก็เจอ ลิงนะ น้ำทะเลใสมากนะครับช่วงนี้เลย ใสกิ๊บเลยอะ บรรยากาศบนเขาแหลมหญ้านะครับโอ้ลมเย็นสบาย ชื่นลมแรงนะ ลมค่อนข้างจะแรง ตรงนี้น้ำทำไมแดงๆอ๋อน้ำมันโดน น้ำกระแทกฝั่งนะ น้ำกระแทกฝั่งไม่ออกแดงๆ ตรงนี้นักท่องเที่ยวประปรายนะ เดี๋ยวเราจะเดิน เก็บบรรยากาศไปเรื่อย ลิง เยอะนะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะครับนักท่องเที่ยวก็ ประมาณหนึ่งนะก็มาเยอะเท่าไหร่ เราไปดูน้ำทะเลโอ้ตรงนี้น้ำขึ้นนะครับน้ำขึ้นค่อนข้างจะสูงนะ ตรงนี้น้ำขึ้น ช่วงนี้น้ำขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีป้ายบอก โอ้ น้ำขึ้นสูงนะครับเนี่ย น้ำทะเลใสนะ นี่ดอกอะไร ดอกนี้สวยดี เนี่ยน้ำทะเลขึ้นสูงนะถ้าเกิดว่าน้ำทะเลต่ำกว่านี้มันจะสวยงามมากตรงนี้ ถ้าน้ำลงมันน่าจะสวยกว่านี้นะผมว่า ลองเก็บภาพบรรยากาศไปด้วยนะ ดู
บอก
สวย
ไม่รู้
เจ้าลิง ทำมาก นะครับบรรยากาศริมทางเดินก็จะมีลิงนั่ง อยู่นะ
มันดีการจังวะลูกเดียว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 
ลูกเดียวลูกเดียว
มั่วแล้วก็ยังได้กางเกงขาสั้นอยู่ หาแนวให้ ลิงกัดเลย
ก็จะมีนักท่องเที่ยวประปรายนะครับวันนี้ ที่ น้ำทะเลขึ้นสูงนะวันนี้นะ นั่งกินอย่างอร่อยอร่อยนะ
ยังก็ยังอยากได้ตรงนั่งตรงนี้อยู่
มีสกายวอล์กเล็กๆนั่นด้วยนะตรงนี้นะ สกายวอล์กที่ทำขึ้นมาใหม่นะ เป็นสกายวอล์กกระจก สำหรับ เที่ยวมาถ่ายคลิป
เออก็สวยดีนะ
ทีนี้เป็นกระจกนะสกายวอล์กเล็กๆ
หาดำนิดนึง
ลมค่อนข้างจะแรง
เออทำผ่าน
เราจะพยายามเดินไปให้สุดนะครับ
ว้าวเราได้ภาพจริงนะ มันหมกเลยเหยียบเขื่อน
สกายวอล์กกระจก ครับสำหรับคลิปนี้เราก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับที่รับชม